อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เอริค เทนฮากโอดโปรแกรมชุกทำแมนยูเจอปัญหาการบาดเจ็บ เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงเผยแมนยูต้องเจอการแข่งขันที่อัดแน่นโดยแข่ง4เกมในรอบ11วันเริ่มจากนัดที่จะเจอกับเอเวอร์ตันวันอาทิตย์นี้ แมนยูเผชิญกับการบาดเจ็บของปัญหาผู้เล่นซึ่งตอนนี้มีทั้งคาเซมิโร่ ลิซันโดมาร์ติเนส จอห์นนี่อีแวน คริสเตียน อีริกเซนและอามัดเยโลขณะที่เมสันเมาส์ ลาสมุสฮอยลุน ไทเลอร์มาเลเซียยังต้องรอเช็คความฟิตเพื่อลงเล่นก่อนเจอเอเวอร์ตัน อย่างไรก็ตามปีศาจแดงก็มีข่าวดีบ้างเมื่อลุคชอแบ็กซ้ายตัวเก่งกลับคืนสู่ทีม ขณะที่เจดอนซานโชยังคงถูกตัดชื่อจากเหตุไม่ลงรอยกับเอริค เทนฮาก ต่อเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บเทนฮากพูดถึงโปรแกรมที่แมนยูต้องเจอแต่ก็เชื่อว่าลูกทีมที่เหลือจะช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคนี้ได้ เราลงเล่นมากที่สุดในยุโรปเมื่อปีที่แล้วมันเป็นซีซั่นที่แปลกประหลาดกับการมีฟุตบอลโลกขั้นกลาง แต่ละปียังมีโปรแกรมเพิ่มมากขึ้นผู้จัดการทีมทุกคนต่างก็บ่นกับโปรแกรมการแข่งขันเราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดที่ผู้เล่นสามารถรับมือไปแล้ว คุณมีทางเลือกที่ต้องทำ ผู้เล่นเก่งๆและทีมต้องลำบากและเสียสละหากคุณต้องการเตรียมความพร้อมเพื่อลงเล่นคุณก็ต้องใช้ร่างกายเพื่อลงเล่นซึ่งเป็นมาตรฐานที่ถูกตั้งไว้โดยทีมคู่แข่ง ผมอยากเป็นตำนานที่นี่อองตวนกริสมันปัดข่าวเตรียมลาแอตเลติโกมาดริดซบแมนยูอองตวนกริสมันแข้งสตาร์ดังของทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดออกมาลดกระแสความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ดในช่วงปีหน้าพร้อมระบุชัดอยากเป็นบุคคลสำคัญที่สโมสร กองหน้าตัวเก่งของแอตเลติโกมาดริดเปิดเผยว่าตนมีเป้าหมายที่จะก้าวไปเป็นตำนานของสโมสรท่ามกลางกระแสข่าวที่ถูกโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตลอดช่วงที่ผ่านมาปีศาจแดงมีข่าวให้ความสนใจที่จะคว้ากรีซมันมาร่วมทีมในปี 2024 โดยลือกันว่าสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสวัย 32 มีค่าฉีกสัญญาแค่ 25 ล้านยูโรเท่านั้น อย่างไรก็ตามกรีซมันก็ได้ลดกระแสความเป็นไปได้ที่จะอำลาทัพตาหมีเร็วๆนี้เรียบร้อย ผมมีแรงจูงใจที่จะก้าวมาเป็นบุคคลสำคัญที่แอตเลติโกมาดริดผมอยากเป็นตำนานของสโมสรนี้ผมรู้ดีผมจำเป็นต้องทำตัวให้คู่ควร ผมมีเป้าหมายมากมายในฤดูกาลนี้และแน่นอนผมอยากได้แชมป์ลีกผมต้องการมันเพราะผมไม่เคยได้มาก่อนแต่เส้นทางยังเหลืออีกยาวไกลคุณจำเป็นต้องทำงานหนักและรอดูว่าคุณโชคดีพอที่จะได้มันหรือเปล่า สำหรับฤดูกาลนี้กรีซมันสร้างผลงานได้น่าประทับใจ กระทุ้งไปแล้ว 13 ประตูจากการลงเล่นให้กับทัพตาหมี 17 นัด ปัจจุบันรั้งดาวซัลโวอันดับ 2 ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลโดยกดไปแล้ว 170 ประตูส่วนอันดับ 1 เป็นลุยส์ อาราโกเนส 173 ประตู มิเกล เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลกล่าวยกย่องไคฮาเวิร์ตต้นแบบของผู้เล่นทุกคนในทีมหลังพังประตูชัยในเกมบุกชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แข้งทีมชาติเยอรมันโดนวิจารณ์อย่างหนักกับผลงานนับตั้งแต่ย้ายมาในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวก็ก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองกระทั่งโหม่งประตูให้ทีมคว้า 3 แต้มสำคัญพร้อมขยับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก อาร์เตต้ากล่าวว่า เมื่อสิ่งต่างๆเป็นเรื่องง่ายคุณก็จะไม่เห็นคุณค่าของมันถ้าสิ่งต่างๆมันง่ายขึ้นในวันนี้เขาอาจไม่ได้รับสิ่งที่ได้ในวันนี้ทุกคนต่างเข้ามาสวมกอดเขาและบอกเขา ว่าเรารักเขามากแค่ไหนนั่นคือเหตุผล มันเป็นเพราะการปฏิบัติตัวของเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากเขาเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราทุกคนทำในสิ่งที่คุณต้องทำเมื่อเจอปัญหาเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับทีม เราไม่สามารถมีความสุขมากไปกว่านี้ แบบที่นักเตะชั้นนำของเขาเอาชนะเกมให้กับทีม ในการพบกับทีมที่บล็อกเล่นเกมรับในเขตโทษคุณต้องการโปรไฟล์แบบนี้และเขาก็ยอดเยี่ยมสำหรับประตูวันนี้เขาชนะจากสิ่งนั้น เขาคู่ควรได้รับมันอย่างเต็มที่เมื่อคุณอยู่ตรงนั้นและบางครั้งคุณต้องเผชิญหน้ากับมันเขาทำได้ลุยกับมันไม่ได้หลบซ่อน ดังนั้นตอนนี้จงลุยและมีความสุขกับช่วงเวลาที่สวยงามเพราะคุณคู่ควรกับมัน ผมรู้ว่าเขาจะไม่ฉลองผมเลยต้องผลักดันเขาซะหน่อย สตีฟ คูเปอร์ผู้จัดการทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์กำลังตกที่น่าลำบากเพราะเจ้าของสโมสร เอวานเจลอส มารินาคิสไม่พอใจผลการแข่งขันในช่วงหลัง เดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานว่าผลการแข่งขันเกมพรีเมียร์ลีกทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์พ่ายคารังซิตี้กราวด์ต่อไบรตัน 2-3 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับมารินาคิส พร้อมพิจารณาอนาคตของคูเปอร์ฟอเรสต์ต้องพบกับความพ่ายแพ้ด้วยสกอร์ 2-3 มา 2 เกมติดต่อกันแล้ว ก่อนหน้าโปรแกรมทีมชาติก็บุกไปแพ้เวสต์แฮมที่ลอนดอนสเตเดียมทั้งเป็นฝ่ายยิงนำไปก่อน 2-1 เช่นเดียวกันกับเกมที่ซิตี้กราวด์เมื่อวันเสาร์ที่ยิงเร็วตั้งแต่ 3 นาทีแรก อนาคตของคูเปอร์จึงสั่นคลอนอีกครั้ง ทางเดียวที่จะปลดล็อกความกดดันนี้ได้ก็คือต้องพาทีมเอาชนะให้ได้หรือมีผลการแข่งขันที่ดีในโปรแกรมที่อัดแน่นต่อจากนี้ 3 เกมหลังจากนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านรับมือเอเวอร์ตันในวันที่ 2 ธันวาต่อด้วยเกมเยือนฟูแล่มวันที่ 6 ธันวาและเยือนวูฟแฮมตันวันเดอร์ในวันที่ 9 ธันวา เป็นหนึ่งสัปดาห์ที่อาจชี้ชะตาการคุมทีมของคูเปอร์ มาริโซ โปเชติโน่ผู้จัดการทีมเชลซีอาจต้องทนใช้กองหน้าชุดที่มีอยู่ในปัจจุบันไปตลอดซีซั่นนี้ เพราะความยากลำบากในตลาดเดือนมกราคม เดลิมิลเลอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าแผนการของเชลซีที่จะเสริมกองหน้าชั้นนำในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมคงไม่ใช่งานง่าย อาจไม่ได้ตัวเลือกที่ต้องการหรือไม่ก็ต้องรอในถึงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า โปเชติโน่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนศูนย์หน้าหมายเลข 9 ที่ทีมปัจจุบันมีเพียงนิโคลัสแจ็กสันที่เพิ่งย้ายมาจากบียาร์เรอัลด้วยค่าตัว 32 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา และมีคนคือตัวเลือกสำรองอย่างอัมโดโบรยาที่เพิ่งหายเจ็บ แม้เชลซีจะเสริมทัพให้โปเชติโน่อย่างมหาศาลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่หนักไปทางซื้อกองกลาง ทำให้ช่วงต้นฤดูกาลผู้จัดการทีมคนใหม่อาร์เจนตินประสบปัญหาไม่น้อยเรื่องการทำประตู แม้แจ็กสันจะยิงไปแล้ว 7 ประตูรวมทุกรายการ แต่ผลงานโดยรวมของทีมก็ถือว่าน่าผิดหวัง เป้าหมายสูงสุดของเชลซีคือวิโตโอซิเมนศูนย์หน้าไนจีเรียของนาโปลี ที่จะต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล บวกกับต้นสังกัดในเซเรียไม่ต้องการขายในช่วงกลางฤดูกาลอยู่แล้ว เช่นเดียวกับอีกเป้าหมายคืออีวานโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ด นอกจากนี้รวมถึงเป้าหมายอื่นๆอย่าง ซานดิอาโก คิเมเนสของเฟยนูร์ด วิกเตอร์โบนิเฟสของเลเวอร์คูเซน เบนจามินเชสโกของเอเบเรซิก และที่เพิ่งต่อสัญญา เอแวนเฟอร์กูสันของไบรตัน ดอนนี่ ฟานเดอเบกกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันชัดเจนว่าเขาต้องการจะเล่นฟุตบอลอย่างต่อเนื่อง และคงต้องหาสโมสรเพื่อที่จะทำแบบนั้น มิดฟิลด์ฮอลแลนด์แทบไม่มีส่วนร่วมในทีมของเทนฮากซีซั่นนี้ลงเล่นแค่ 2 เกม รวมเวลาในสนามเพียง 21 นาทีเท่านั้น ซัมเมอร์ที่ผ่านมาเจ้าตัวเกือบได้ไปเล่นให้กับลอริยงด้วยสัญญายืมตัวแต่ไม่สามารถตกลงกันได้ ซึ่งฟานเดอเบกบอกว่าต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ถ้าไม่ใช่กับปีศาจแดงก็คงต้องหาทีมใหม่ ผมต้องการที่จะลงสนามเป็นประจำ ถ้าไม่ใช่ที่แมนยูไนเต็ดก็คงเป็นกับสโมสรอื่น มันเป็นความทะเยอทะยานที่ดี ผมคลั่งไคล้ฟุตบอลอย่างมาก ผมมีชีวิตที่ดีที่แมนยู แต่เงินไม่ได้แรงจูงใจสำหรับผม สเปอร์สนใจโมราโต้กองหลังเบนฟิก้า แต่รายงานจากโปรตุเกสระบุต้นสังกัดไม่ได้เต็มใจขายในช่วงกลางซีซั่น ทนายฮอสเปอร์มีข่าวกับปากหลังแบบรายวัน เพราะที่ผ่านมาสื่ออังกฤษชี้ว่าไก่เดือยทองต้องการมองหาแนวรับรายใหม่เพื่อใช้งานช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ ล่าสุดสื่อโปรตุเกสระบุสเปอร์ให้ความสนใจโมราโต้แนวรับจากเบนฟิก้า แต่งานหนักอยู่ที่การเจรจา เพราะดูเหมือนเหยี่ยวลิสบอนจะไม่เต็มใจปล่อยกองหลังบราซิเลียนออกจากทีมในเดือนมกราคม ด้วยสัญญาที่มีอยู่จนถึงกลางปี 2027 ส่งผลให้เบนฟิก้าถือไพ่เหนือกว่าในการเจรจา ตอนนี้อยู่ที่สเปอร์ว่าจะพร้อมหารือหรือไม่ เพราะเชื่อว่าค่าตัวแนวรับรายนี้ไม่น้อยอย่างแน่นอน ฝั่งสเปอร์อาจทำผลงานได้ดีหลังจากเสียมิเกลฟานเดอร์เฟนที่ได้รับบาดเจ็บ รวมถึงคริสเตียนโรเมโร แต่ทำให้ผลงานป้องกันตกลงไปมาก และส่งผลต่อเนื่องต่อผลงานของทีม แม้โมราต้าอาจสนใจย้ายไปพรีเมียร์ลีกเพื่อรับค่าเหนื่อยที่มากขึ้น แต่ปัญหาใหญ่คงหนีไม่พ้นการเจรจากับเบนฟิก้า ที่หวังจะได้ค่าตัวแบบสมน้ำสมเนื้อ วูฟแฮมตันสนใจยืมอารอนแรมเรลผู้รักษาประตูพร้อมแนบเงื่อนไขซื้อถาวรหลังจบฤดูกาล วูฟแฮมตันกำลังมองหาตัวแทนของโชเซ่ซา ประตูมือหนึ่งของสโมสรที่ได้รับการติดต่อจากในลีกซาอุดิอาระเบียมากมาย และมีแนวโน้มย้ายทีมในช่วงต้นปี หมาป่าแห่งมิดแลนด์กำลังมองหาตัวแทนมือกาวชาวโปรตุเกสซึ่งมีชื่อของแรมเดลอยู่ในข่ายพิจารณา และเป็นที่หมายตาของทีมงานวูฟในตอนนี้ ฝั่งวูฟมองว่าการมัดใจแรมเดลไม่ใช่เรื่องยาก เพราะสโมสรพร้อมมอบตำแหน่งมือหนึ่งให้กับผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษ ที่ช่วงหลังกลายเป็นตัวสำรองของดาวิด รายาในทีมอาร์เซนอล กระนั้นการเจรจากับอาร์เซนอลคงไม่ง่าย เพราะรายงานระบุว่าวูฟปรารถนาหารือด้วยสัญญายืมตัวพ่วงเงื่อนไขเซ็นถาวร ซึ่งน่าจะไม่ใช่แนวทางที่อาร์เซนอลคาดหวังให้เป็นในตอนนี้ กรณีดังกล่าวจึงต้องติดตามกันต่อไป โดยวูฟพร้อมปล่อยซาออกจากทีมในราคา 35 ล้านปอนด์ และหากเกิดขึ้นจริง จะทำให้วูฟเตรียมเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อดึงแรมเดลมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้